สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนเลยโอ้ยไฟของครูแนนด้านหลังมันสว่างไป สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักครู่นะคะ เพิ่งเข้ามาแค่14คนเองนะลูกนะรอเพื่อนแป๊บนึง
ครูครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลาบินได้ครับ
ปลาอะไรบินได้
ปลาที่เป็นผู้นำประเทศสักอย่าง
เฮ้ย ไม่เอา
เราเลยครับครู
วิดีโอนี้เข้า YouTube จะติดลิขสิทธิ์
ปรากฏว่าเป็นนก
เราเล่นครับเราเล่นครับทัวร์เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่ลิขสิทธิ์หรอกครับ เข้าคุกเลยแหละ
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะรอเพื่อนสักครู่เนาะแป๊บเดียว
ผมเห็นนกบินใต้ดินด้วย
เออใช่นกบินได้ดินมีจริงจกโบไงไม่เคยเห็นหรอ ถ้าเกิดเห็นนกที่บินใต้ดินนะ ถ้าเกิดใครพบเห็นนะควรเลิก หลอนได้เลย
ผมหลอน
ไม่เราหลอนเราไม่หลอนเราครบ32อยู่ จริงๆนะ
เคยเห็นคนเดินได้ป่ะ
เราก็เดินอยู่ทุกวันนะเพื่อน
คนก็เดินได้ทุกคนนั่นแหละ
<laughs> ทำไมมันดีเลย เมื่อวานผมเห็นแมวนอนด้วย ตกใจมาก
แมวนอนแล้วตกใจเหรอ
ใช่
Oh my god สุดยอด
อะไร
แมวนอนมาก แปลกใหม่สุดไม่เคยเห็น
5ครับเอาใหม่ครับ35มาไหม
นายใครแมวนอนได้เหรอ
5มาแล้วครับ
ใจเย็นใจเย็นลงมาจากฮอก่อน
ปีศาจอาละวาด
อร่อยเฉย
ปีศาจอาละวาด
ตัดข้างหลัง
ที่นี่ไม่มีปีศาจทั้งล่าทั้งโชคเลย
คนเมื่อวานผมเห็นยูนิคอร์นด้วย
คน
คุณควรเลิศหลอกนะครับเป็นยูนิคอร์น
แล้วมังกรก็คาบยูนิคอร์นเป็นเด็ก
โอ้ไม่นะ
ยูนิคอร์น อะไรอะ
ยูนิคอร์นที่มาจากหนังเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์ไหม
มีแต่ทอนไม่บอก
อันนี้ไม่ใช่นอกโลกตายไปแล้วปีนุ่น
เป็นปัญหา
แล้ววันนี้เราคุยอะไรกัน
มาเป็นเรื่องเล่า
ฉันเบื่อ
ไอ้เกมนี่มึงทำอะไรเนี่ย
ฉันเบื่อเล่นเกมรอครูกัน เล่นเกมด้วย
เคยรู้จักตรงนี้
ไปเล่น Doom Eternal ซะ
ไม่เล่นเกมอื่นให้ทายเกมอะไรเกมนี้เกมเก่าด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อ Space Invader
ไม่ใช่อ่ะ
โคตรเก่าเลยที่กูพูดมานี่ ดูแก่เลยเนี่ย
เล่นปองเหรอ
สติเหรอ
สองเกมนั้นไม่โคตรเก่าเลย
บรา
อ่ะเดี๋ยวเราใบมาให้หน่อยเกมยุคไหน
อ่ะ 22 คนแล้วจำนวนเท่าเดิมครูแนนขออนุญาตไม่เปิดกล้องเพราะว่า หลังคุณครูแนนมันเป็นแสงหน้าคุณครูแนนมันดำ
ครูก็ปิดหน้าต่างสิครับ
เฮ้ยพระเจ้าพระเจ้าเมื่อกี้พระเจ้าเห็นไหม
แสงมันเข้าไง เออ
โอ้ย
พระเจ้าเลโก้คูแนนอะขาวตัวเลย
<laughs> อ่ะโอเค เริ่มเลยแล้วกันเนาะคือว่า ในส่วนที่ครูแนนจะสอนวันนี้นะคะ เป็นการทบทวนความรู้ที่เราได้สอบไปจำได้ไหมว่าสอบไปแล้วตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่
จำบ่ได้
จำไม่ได้ครับ
ยังมีคนได้5 คะแนนหมายถึงว่าของครูแนนนะ ต่ำสุดของครูแนนรู้ไหมกี่คะแนนที่สอบกัน
เท่าไหร่
ให้ทายให้ทาย
สี่ครับ
หนึ่ง
ศูนย์
ไม่เท่าไหร่
คะแนนครับ
ครับ ศูนย์
<laughs> รู้ได้ยังไง
ศูนย์
จะเท่าไหร่อ่ะ
ต่ำสุด1 คะแนนของวิชาศิลปะ
น้อยกว่าหนึ่งคะแนนเท่านั้น
ของสาระศิลปะใช่ไหมจะมีเป็น20 คะแนนเนาะ
ไม่
เป็นของครูชน10 คะแนนของครูแนน10 คะแนน เมื่อแยกคะแนนออกมาแล้วเนี่ยนะคะต่ำสุดก็คือ 1 คะแนน
คุณในวิชาอะไร
นักเรียน1 คะแนนอ่ะ คุณครูเสียใจมาก เพราะว่าบางคนอ่ะ
ได้หนึ่ง
สักแต่ว่าทำ ใช่ไหมคือว่า
ใช้ได้หนึ่ง
เปิด worksheet ขึ้นมาได้ก็กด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 ส่งเลยแบบไม่อ่าน หรือบางคนนะลูก อย่างของใครนะ ของเปงใช่ไหมที่ส่งมาแล้วลืมกดหนึ่ง ข้ออย่างเงี้ย คือเราไม่ตรวจสอบข้อเราไม่ตรวจสอบอะว่าก่อนส่งอะว่าเราตอบครบไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มันทำให้เราเสียคะแนนไปฟรีๆเลยนะคะ หรือบางคนที่ไม่ยอมตอบอย่าไม่ใช่ไม่ยอมตอบไม่ยอมอ่านก่อนตอบ นะคะ ทำให้เราเสียคะแนนตรงนี้เนาะแทนที่ว่าเราจะได้เยอะๆเปิดหนังสือตอบคุณแนนก็ไม่เคยว่าเลย
สี่
เปิดพลังของ Google
มีใครเปิดหนังสือตอบไหม
มี
ผมไม่
ไม่
ผมครับ
เปิดครับ
ครับ
ผม
ผม
ไม่เปิดหนังสือตอบ
ครับ
คนเปิดหนังสือตอบนี่ถือว่าฉลาดนะเพราะว่าคุณครูแนนสอนตามหนังสือ
ผมเปิด Google
สอนเปิดให้เปิดหนังสือด้วยใช่ไหม เวลาออกข้อสอบมามันก็ง่าย นั่นแหละดังนั้นนะคะ ถือว่ารอบนี้นะคะช่วยที่สุดแล้วเนาะเป็นบทเรียนนะคะ <laughs> ถ้าเกิดมีสอบแบบนี้อีกกรุณาเปิดหนังสือสอบนะคะเข้าใจไหม
ทันทันทันภาพประจ
เยี่ยม
หรือช่วยที่สุดครับ
ครับ กับชีวิตคนอย่างฉัน
<laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเฉลยนะคะเกี่ยวกับแบบ
ข้ามเมื่อกี้ไงข้ามเมื่อกี้
อะไร <laughs> อะไรนะพัดอะไร
นะครับ คุณแอน
เขากำลังเขากำลังเป็นกำลังความ genius อยู่
อะไรอ๋อ ขอโทษไม่ใช่นะพัดเมื่อกี้แปลง <laughs> อ่ะ
ความ genius อยู่
โอเคนะคะเดี๋ยวเราเนาะ
ขอผม
มาดูเกี่ยวกับข้อสอบนิดนึงนะคะเผื่อบางคนยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะคะในบางข้อวิชาของคุณแอนเหมือนเดิมค่ะสาระการเรียนรู้ศิลปะแบ่งเป็นศิลปะ10ข้อดนตรีนาฏศิลป์10ข้อซึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับนักเรียนในเทอมนี้เพราะว่าดนตรี PPP ออกข้อสอบคล้ายๆกับครูแนนเลยใช่ไหม ลักษณะเดียวกันแต่จะมีเพิ่มเข้ามาคือกฎคอร์ดของอูคูเลเล่ ใช่ไหมคะเพราะว่าทฤษฎีดนตรี PPP กับของดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยทฤษฎีเดียวกันค่ะทีนี้เนี่ยคุณครูเขาไม่สามารถสอนปฏิบัติได้ใช่ไหมเขาก็เลยต้องมาปรับวิธีการสอนนิดนึงก็คือใส่ทฤษฎีลงไปด้วยดังนั้นข้อสอบแทบจะคล้ายกันเลย นะคะแปลว่านักเรียนจะต้องสอบ PPP ได้เยอะแน่นอนเกินครึ่ง
ผมได้ 18ทุกวันศุกร์เลย
ใช่ไหม ใครสอบ PPP ได้เต็มบ้าง
หนูได้เต็ม
ไม่เต็มไหมอ่ะ
ไหม
ไม่เต็มไหม
สอบวันศุกร์เราได้18ทุกวิชา
ไม่ครับ ซ้
วันศุกร์
ใครก็ได้ครับผมหน่อย
มาดูของคุณแอนนะคะของคุณแอนเนี่ย 10ข้อแรกจะเป็นของครูชนเหมือนเดิมเช่นเดิมไม่ต่างไม่เปลี่ยนไม่แปลงนะคะ10ข้อแรกจะเป็นของครูชนนะคะของคุณแอนจะเริ่มที่ข้อที่11
เอามันดู เออคุณน่าเบื่อ
<laughs> มาดูข้อที่11นะคะ
ที่ประกอบเพลงไทยหมาย
การตีฉิ่งประกอบเพลงไทยหมายถึงอะไร
ถึง จังหวะ ใช่ไหม
ใครตอบอะไรบ้าง
ผมตอบจังหวะ
ผมตอบ จังหวะครับ
จังหวะ
จังหวะครับ
จังหวะนะคะคำตอบคือขอไข่นะลูกจังหวะนะคะ
เห็นไหมผมบอกแล้วผมรอ
เอาง่ายๆเสียงก็คือเสียงของเครื่องดนตรีทั้งหมดนะคะดังนั้นมันสามารถเป็นฉิ่งก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะคะต่อมา ทำนองคุณแอนขอโยนไปที่ทำนองก่อนนะคะทำนองคือ ช่องเขาเรียกว่าเสียงสูงต่ำของเพลงความสั้นความยาวของเพลง นะคะส่วนคีตลักษณ์คือการประพันธ์เพลงที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะคะดังนั้นการตีฉิ่งนะคะจะเข้าไปอยู่ในเรื่องของจังหวะนะคะ ต่อมา12 องค์ประกอบข้อใดทำให้เราสามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างเพลงได้
ไปแป๊บเดียว
อันนี้มีคนตอบผิดเยอะ
เข้าไปดูของแป๊บเดียว
เออคีตลักษณ์เหรอครับ
ข้อ 12 ตอบอะไรคะ
คีตลักษณ์เหรอครับ
ข้อ12 ตอบอะไร
กี กีตลักษณ์เหรอ
ใช่ค่ะ ตอบคีตลักษณ์ข้อ12 ตอบคีตลักษณ์นะคะ
อ่าโย
งองูนะคะ ก็คือองค์ประกอบที่เราสามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างเพลงได้นะคะ
เออ
ไม่ใช่จังหวะฉิงแน่นอน ไม่ใช่เสียงแน่นอน ไม่ใช่ทำนองแน่นอนนะคะ แต่เป็นคีตลักษณ์หรือเป็นการเรียบเรียงการประพันธ์เพลงขึ้นมานะคะ ในทำนองของเพลงนั้นๆนะคะ ซึ่งไม่สามารถลอกกันได้ นะคะ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนกับ เมโลดี้มาอยู่แล้วเรามาแต่งเนื้อร้องใส่อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งนะคะคนละอย่างกัน ต่อมาในข้อที่13การตีระนาดโดยใช้มือทั้งสองข้าง ตีสลับกันทีที เข้าใจคำว่าสลับกันทีทีไหมคะ
กรอ คลอคลอคลอ
เออ คอ คอ
ตอบอะไร
คอ
คลอ
คอ
มาดูความหมายของคำว่าครอนะคะครอก็คือ การตีไปพร้อมกับการร้องเพลงเบาๆนะคะ ไม่ดังกว่านักร้องหรือว่าไม่เบากว่าเสียงของนักร้อง ส่วนกวาดนะคะ กวาดก็คือไล่ตั้งแต่โน้ตแรกนะคะ
ตอบถูก
ไปจนถึงโน้ตสุดท้าย นะคะ ก็คือเราสามารถลากโน้ตได้เลย นะคะไม่ต้องยกไม้
รู้อย่างเดียวผมตอบถูกครับครูผมจำไม่ได้ครับครู
ต่อมา ขันนะคะ ขันตัวนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับเครื่องสายนะคะ เป็นการขันสายเนาะต่อมา คำตอบที่ถูกเลยก็คือกรอนะคะ13นะคะ ตอบกรอ เนาะ นะคะ เป็นการไล่โน้ตโดยการตีสลับกันสองไม้นะคะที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 ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมา14เครื่องดนตรีข้อใดจัดอยู่ในประเภทสี
ตออู้
เออโอชัดสอง
โอ้อู้
คุณแอนอยากจะตีคนตอบจะเข้มากเลย <laughs> ถ้าเกิดเปิดเทอมนะใคร
เอ
ถ้าเกิดเปิดเทอมคุณแอนเฉลยข้อสอบแบบนี้นะใครตอบจะเข้คุณแอนจะตีมือเลย เพราะว่าจะ
ตี
ไม่รู้
เข้ใช้เป็นเครื่องอะไรคะ
ผมไม่เกี่ยว
เครื่องดี
เครื่องดีดนะ
กี
เรื่องดี
คะกลองแขกเป็นเครื่องอะไรคะ
เอออะไรนะ
ตีครับ
เครื่อง ตี
เครื่องตีถูกต้องขลุ่ยเพียงอ
ตีครับ เป่า
เป่าครับ
เอาค่ะ
โอเคค่ะขลุ่ยเพียงอเป่านะคะ แล้วก็ซออู้นะคะ เป็นสี
สี
นะคะ อ่ะมาดู เครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร
เครื่องดนตรีลมทองนี้
ประเภทไม่ใช่เหรอครับครูประเภท
ไม่คุณแอนถามก่อนว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้คือเครื่องดนตรีมีชื่อว่าอะไร
เอาใหม่นะครับ
แอมปิโอเน่
ทำเป็ด นะคะทำเป็ดนะ
ตำเป็ด ตำ
ทำ
ทำเป็ดนะคะเป็นเครื่องดนตรีประเภทใดมีคนตอบผิด
สายครับครูสาย
พวกใคร
เดี๋ยว <laughs> ใครตอบเครื่องสาย
เครื่องลม
ต้องกาย
แปง
ทองเหลืองครับ
<laughs> ปิดไมค์เลยนะ <laughs> ป้าแปง
คีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ด
เครื่องดนตรีชนิดนี้นะคะชื่อว่าทำเป็ดนะคะ
โอ้
ลมทองเหลือง
ทำเป็ดเป็นเครื่องดนตรีคือเครื่องลมทองเหลืองนะคะเครื่องเป่าลมทองเหลือง นะคะ มีไหมคะประเภทคีย์บอร์ด
ไม่มี
ไม่มีดังนั้นเราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะเครื่องตีกระทบแล้วก็เครื่องสายแล้วก็ลมทองเหลืองนะคะที่มีใน
มีครับ
เบื่อ
ประเภทอะไร
ใครเบื่อ
นะใคร
ต่อมา16ใช้บรรเลงประกอบหนังตะลุงอันนี้คุณครูแนนเปิดให้ดูด้วย ใช้บรรเลงประกอบหนังตะลุงอะไรนะ
ของคู่ ของคู่
ของคู่นะคะตอบเป็นของคู่
มันก็ลงใช่ไหม
เอาเหรอข้อนี้ผมตอบถูกด้วยไม่นะ
นะคะ ซอสามสายเป็นเครื่องดนตรีของภาคไหนคะ
เดี๋ยวสองสามสามเพิ่ม
เหนือครับครูเหนือ
เหนือคุยลีบ
ไปผิด
ใต้ครับครู
ตั้ง
กลางกลาง
ภาคไหน
กลางครับ
กลาง
แป้งอย่าไล่แบบนี้มันก็จะถูกเลยสิ
ไม่ขาดเหรอ
ซอสามสายที่จริงผมก็ไล่นะครับครูเมื่อกี้ซอสามสายเมื่อกี้ครูผมเดา
คุยลีบภาคไหน นะคะคุยลีบก็ภาคเหนือนะคะต่อมาจะเข้
ภาคกลางครับภาคอีสานครับ
ภาคกลางถูกต้องนะคะ
กลาง กลางกลาง
ของคู่นะคะจะเป็นใช้ในวงดนตรีภาคใต้นะคะภาคในภาคกลางไม่มีนะลูกนะอันนี้ผิดเยอะมากคุณครูแนนอยากจะถามว่าทำไมไม่อ่านก่อน ข้อใดเป็นการเขียนโน้ตไทยได้ถูกต้อง
คอควาย
ผมถูกผมถูก
คอควาย
ผม ไม่อยากจะ
งู
โคตรง่ายเลย
ตอบงองูนะคะครูแนนเคยบอกว่าดอเด็กสระโอรอเรือสระเอมอม้าสระอีเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงของดนตรี
งู
เข้าใจไหมคะไม่ได้เรียกโน้ตดนตรีนะลูกเรียกเสียงดนตรีนะคะเสียงของโน้ตเสียง
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่
อ้าว
โดเสียงเลเสียงมีเวลาเราไปบันทึกโน้ตเราไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะเวลาบันทึกโน้ตเราเขียนแบบงองูนะคะหนึ่งช่องนะคะหนึ่งห้องเพลงจะมีอยู่4โน้ตนะคะหรือ4จังหวะ นะคะ
เรามา
ส่วนโดก็ไก่โดเลมีด้านบนก็ผิด นะคะมันเป็นแค่เสียงแทนเสียงนะคะมันต้องใช้อักษรย่อแทนเสียงด้วยส่วนขอไข่ก็ผิด ตัว R มีไหมในโน้ตอะ ตัว M มีไหมไม่มีนะคะ ดังนั้นทุกคนส่วนใหญ่เลยจะตอบคอควายนะคะดังนั้นคอควายผิดนะลูกคำตอบที่ถูกคืององูนะคะ ต่อมาข้อที่18บรรทัด5เส้นใช้ประโยชน์ในเรื่องใด
ช่วยฝึกเขียนเนื้อเพลงครับครู
ผิดค่ะ
ใช้เป็น
บันทึกตัวโน้ตอะ
บันทึกตัวโน้ตเหรอ
ใช้บันทึกตัวโน้ตเองเล่นไล่อ่ะ
เออ
นะคะข้อที่18นะคะใช้บันทึกตัวโน้ตนะคะไม่ได้ใช้ฝึกเขียนเนื้อเพลงแต่อย่างใดนะคะใช้บันทึกตัวโน้ต
<laughs> เห็นไหมผมถูกเฮ้ยใครดูมา
นะคะ
ไปไปไป
แล้วผมโทรเองครับผมโทร
นะคะ ต่อมา ข้อที่19
เออ
ซอนครับซอนซอน
กุญแจ
ใช่ที่สอนใช่
จะละ
โน้ต
ที่สอน
ลอนครับ
ตัวนี้นะคะกุญแจก็คือกุญแจซอนนะคะในบรรทัดหน้าเส้นนี้มีกุญแจซอนโน้ตที่อยู่บน
ไปเปิด Google ดูนะ
บรรทัดที่สองนี้นะคะก็คือเสียงซอนนะคะตัวโน้ตกุญแจซอนจะอยู่ตรงหัวของกุญแจซอนพอดีเห็นหัวไหมคะของกุญแจซอนจะอยู่ตรงเส้นที่สองพอดี นะคะ โน้ตที่อยู่ในบรรทัดที่สองก็คือโน้ตตัวซอน
ไม่อยากอะไม่อยากเป็น
นะ อ่ะต่อมา
กลมครับกลม
เออไม่
มีคนตอบตัวดำ ในคำตอบ
ใช่ กลมดำ
คนที่ตอบผิดจะโดนต
ตัวกลมครับ
ี
ตัวกลม
คำตอบคือตัวกลมนะคะคอควาย
แต่ผมเห็นมันเป็นวงรีอ่ะมันไม่กลม
แม่ง
เอา
จริงไม่
<laughs> เอาก็ดูมันเป็นกลมมานะคะ
โอเคผมมองเป็นกลมละ
อ่ะโอเคไหม
กี่ครับ
มีใครมีข้อสงสัยในข้อสอบอันไหนตอบถามมา
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
ที่ว่า
นภัส
เรื่อง
มีเรื่องหนึ่งครับ
บ้านเก่ง
สอบได้เท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เลยครับ ปลายภาคเนี่ยวันไหน
เอ้าเป็นคนตอบเองไม่รู้คะแนนข้อสอบเองได้ไง
สอบปลายภาควันไหนและกี่วันครับ
ผมได้ 16 ครับ
อีกประมาณ6-7 สัปดาห์ครับ
โอ้ไม่นะ
โอ้
และทำไมบางคนพูดว่า5 สัปดาห์
ก็6-7อาจจะลดเป็น5ก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่าเรายังไม่รู้กำหนดวันเนาะ
แต่เดาครับ
แต่อยู่ในช่วงนี้แหละเดือนอีกเดือนนึงอะลูก
ฟังฟัง
เอ้ย เป็นแล้ว
โอ้ยทำไมไม่สอบเดือนกันยายนประมาณท้ายๆเดือนน่ะแล้วค่อยหยุดเดือนตุลาไปเลย
ทำไมอะ ทำไมอะอยากหยุดทั้งเดือนใช่ไหม
ใช่เดือน
ใช่
ฝากเอาไว้
มันไม่ครบวันนะคะ
ไม่เหลือ
หยุด2 วันนี่โกรธมากเลย
นี้
จุดสองวัน
สัปดาห์นี้นะคะครูแนนนะคะ
อีกแค่ 2 เดือนข้างหน้าก็จะเปิดเทอมทุกคน
จะสรุปข้อสอบแล้วก็ทวนข้อสอบให้ส่วนสัปดาห์หน้านะคะครูแนนจะสอนอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จะเก็บคะแนนตัวชี้วัด นะคะครูแนนจะพยายามไม่เก็บตัวคะแนนตัวชี้วัดบ่อย นะคะ งานสัปดาห์ก่อนนู่นที่ครูแนนให้ทำส่งกันหรือยัง ใครยังไม่ส่งงานไหมคะ
สัปดาห์ก่อนนู้นไหน
ผมจำไม่ได้แล้วคุ้ม
ที่เป็นบันทึกไอวิเคราะห์เพลงอะ
ทำแล้วครับ
ทำแล้วมีใครยังไม่ทำไหมคะวิเคราะห์เพลงคุณแนนจะเข้าไปเก็บคะแนนแล้วนะ
เป็นอัลบั้มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่ถ่ายรูปส่งอะ
อะไร
โอ้เสร็จแล้ว
ข้อท
โอเคนะคะใครที่ยังไม่ได้วิเคราะห์เพลงหน้าไหนอยู่ในหนังสือหน้าไหนนะวิเคราะห์เพลงอะบอกเพื่อนสิ
ผมทำครับ
จำได้ไหม เดี๋ยวนะคุณแนนหาหนังสือแป๊บนึงเพื่อนจะได้ทำตามให้เสร็จเรียบร้อย
ใครไปเปิด
น่าจะ17หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวคุณแนนดูให้แป๊บนึงนะคุณแนนหาหนังสือก่อนหาไม่เจอ วิเคราะห์เพลงอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่วะ
สั่งเพลงอะไรเนี่ยครูบอกไปเลยครู
วิเคราะห์เพลงอยู่ในหน้าที่77ค่ะ อยู่ในหน้าที่77นะคะ เป็นเพลงที่สั่งไปเป็นเพลงใกล้รุ่งนะคะ เพลงพระราชนิพนธ์นักเรียนจะไม่ยากเลยถ้านักเรียนเปิดเข้าไปแล้วลอกเพื่อนส่ง <laughs> ใช่ไหม เพราะบางคนน่ะ เล่นแง่กับคุณแอน
ครูสอนทางที่ดีมากเลยครับครูสอนทางดีมากเลย
เพื่อนบางคนเปิดเข้าไปลอกเหมือนเพื่อนเลย แล้วก็มาส่งคุณแอน
Easy
Copy perfect
เพราะว่าคุณแอนน่ะจะอยู่ในไลน์กลุ่มห้อง6/3กับ6/2อยู่แล้วนะคะ เหลือ6/1ที่ไม่ได้เข้า
คุณครูครับคุณครูครับ รักเนี่ยยังไม่ได้ทำสักวิชาเลยผมว่าเขาน่าจะรอให้คุณครูเฉลยก่อนแล้วค่อยไปทำมากกว่านะครับครู รักเนี่ยโอ้ได้ที่สองครูนี่เอง
มีด้วยเหรอคนที่ไม่ทำสักวิชา
ครูครับ
อันที่ลอกนั้นมันโดนจับง่าย
ครูเมื่อวานผมเจอยูนิคอร์น
หน้าไหนครับ
เมื่อวานผมเจอยูนิคอร์นด้วย
โอเค คนที่ถามหน้าไหนเมื่อกี้หน้า77นะลูก หน้า77ไปเคลียร์งานให้ด้วย
77ที่เป็นเพลงใกล้ลุงผมทำแล้วครับ
โอเค ใครที่ยังไม่ส่งมีไหม
ผมส่งแล้ว
มีส่งหรือยัง
ใครไม่ส่งยกมือขึ้น
ถ้าผมมีหลักฐานผมมีหลักฐาน
ผมยังไม่ส่ง อีก
สวัสดีครับ
อะไรหวัดดีครับ อะไรแปง แปงชอบเร่งคุณแอนคาบสุดท้ายที่อะไรแปงเร่งตลอดเลย มันเหนื่อยมาทั้งวันใช่ไหมมันเรียน5คาบใช่ไหม
ครับ
วัดแอนอะโคตรเยอะดีแล้วที่ไม่มีดีพิเศษใน
โอนโยน
ไม่กล้องผมเปิดไม่ได้เหรอ
โอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครู ดีไหมถ้าให้พักไวหรือจะเลิกตรงเวลา
โอเคครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไป
กว่าหาเวลา
จะพักไวหรือจะเรียนต่อ
ก็อยากให้พัก5 นาที
อยากพักไวงั้นสัปดาห์หน้า
ไปเลย
สัปดาห์หน้านะคะ ขอความกรุณาเข้ามาให้ครบเข้ามาให้พร้อมนะคะคุณเอนจะสอนเพิ่มเติม
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับพันสวัสดีครับ
โย
มิกกี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
งานส่งคุณแอนด้วย
สวัสดี สวัสดี
อะไรนะลาวิท
สวัสดี
ไปก่อนครับ
อะไรนะคะ
ไอ
เป็นอะไรตั้ง2 วันแล้วที่ได้เป็น
ไปพัก
เราจะนั่งคุยกัน
ไม่ยอม
จะนั่งคุยกันเนอะ
ไปกินข้าวที่
โจไม่ได้
เพื่อนกันไม่เคยทอดทิ้งกัน เพื่อนกันไม่ทอดทิ้งกัน อะไรเรียก
เจอหน้าจอไม่ได้
ฟังไม่ออกพูดภาษาคน
จะไม่ได้เห็นรูปภาพหมาอีกแล้ว
ก็ช่างมันเถอะ